แมวแมวอีกฮะ
อ๋ออันนี้คือเขมวนะคะอันเราต้องปล่อยนะคะ
อันนี้คือแมวอันนี้คือแมว
นี่
คืนร่างใหม่ใน1คอร์สที่โรงพยาบาล KMB ของคุณหมอลูกหนู
หน้าท้องเราจริง ๆ หรือเปล่าอันนั้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่นะ ปฏิเสธแล้วทุกคน
ของผมฮะของผมฮะครับผมด้วยความที่ว่าสายปาร์ตี้ครับไม่หลับไม่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอลองหาตัวช่วยที่มันแบบว่าเห็นผล
ของ พี่วีของเรามาดูดไขมันหน้าท้องแล้วก็ตรงบริเวณเอวหน้า คือดูแลร่วมไปกับโปรแกรม Signature นะคะที่จะช่วยลดไขมันในช่องท้อง
ใช่ครับ เคยสูงสุดอย่าง93อย่างเงี้ยฮะ
ช่างเมื่อสักครู่นี้เหลือ 81 หลังจากที่ทำไปแล้วรู้สึกได้เป็นยังไงบ้างคะ
happy ครับเพราะว่าคือเราย้อนกลับดูรูปเดิมๆอ่ะกับลองเรามองกระจกในปัจจุบันน่ะมันแตกต่างกันลิบลับเลยฮะก็เลยมองว่าเฮ้ยโอเคแล้วนะโอเคโอเคมากๆในคำนี้ดีกว่าครับสำหรับตัวผมเอง
รีวิวจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริง น้ำหนักและสัดส่วนลดลงจริงแบบสุขภาพดีด้วย เข้ามาปรึกษาคุณหมอลูกหนูได้เลยนะคะ ใครมาจากวิดีโอนี้แคปหน้าจอรับส่วนลดพิเศษไปเลยค่ะ